สวัสดีครับ วันนี้ครับอยากพามาชวนคุยครับถึง 4 สินทรัพย์ที่น่าสนใจสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังหัดลงทุนนะครับหรือว่าสนใจเรื่องของการลงทุน หลังจากครั้งที่แล้วนะครับที่เราพาคุยกันไปแล้วเนาะว่า 4 คำถามที่คุณจำเป็นจะต้องตอบให้ได้ก่อน ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะลงทุนเพื่ออะไร ซึ่งหากใครยังไม่ได้ดูนะครับสามารถไปดูคลิปตัวนั้นเนี่ยย้อนหลังได้นะครับทั้งYouTube ของ Lumpsum นะครับทั้งในแฟนเพจ Facebook ของ Lumpsum แล้วอย่าลืมนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ส่วนวันนี้นะครับ4สินทรัพย์มีอะไรบ้างจะน่าสนใจมากน้อยเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับ4สินทรัพย์ที่อยากพามาชวนคุยในวันนี้ครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดี หรือว่าบางคนก็เคยลงทุนแล้วแหละ แต่สินทรัพย์แต่ละประเภทนะครับมันอาจจะมีแรงจูงใจเนี่ยแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากพามาดูครับว่าประโยชน์เนี่ยข้อดีข้อเสียของสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยนะครับมันเหมาะสมนะฮะกับช่วงระยะเวลาไหนนะครับเหมาะสมกับเงินเก็บก้อนไหนของเรา เดี๋ยวเราจะมาเจาะทีละประเด็นเลยแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับในเรื่องของสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยผมอยากย้อนมาดูนะครับในเรื่องของ4คำถามที่เราถามกันเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ก่อน ก็คือเงินลงทุนของคุณเนี่ยที่คุณอยากเอามาลงทุนนะครับมีเป้าหมายเพื่ออะไร คุณอยากเก็บเงินก้อนนี้ไว้ใช้ในอีก1ปีข้างหน้า2ปีข้างหน้าหรือว่าตอนเกษียณ2นะครับคุณมีระยะเวลาเนี่ยในการเก็บเงินเท่าไหร่มันก็จะสอดคล้องกับในเรื่องของเป้าหมายเนาะแล้วก็ความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้จริงๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของแผนสำรองนะครับตรงนี้แต่ละสินทรัพย์เนี่ยจะต้องตอบคำถาม4ข้อนี้ให้ได้นะครับแล้วคุณจะตอบตัวเองได้ว่าตัวคุณเองเนี่ยเงินก้อนนี้ของคุณเหมาะสำหรับสินทรัพย์ประเภทไหนเดี๋ยวเรามาไล่ดูแต่ละสินทรัพย์ดีกว่าสินทรัพย์ก้อนแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของเงินฝากประจำแบบปลอดภาษีเมื่อเราพูดถึงเรื่องของเงินฝากนะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหไม่เอาดีกว่าผลตอบแทนมันต่ำไม่น่าสนใจมันไม่จูงใจแต่ว่าข้อดีของเงินฝากประจำเนี่ยก็คือ1มันมีสภาพคล่อง2คือผลตอบแทนต่ำและมันก็มีความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำถูกไหมนะครับแล้วก็3คือมันช่วยให้เราเนี่ยมีวินัยการออมซึ่งเงินก้อนนี้นะครับอย่างที่บอกไปคือมันได้ดอกเบี้ยต่ำนะครับอันนี้ก็คงเป็นข้อเสียของเขาแหละแต่ว่ามันเหมาะสำหรับที่พักเงินนะฮะมันเหมาะสำหรับเงินของคุณที่ต้องการเก็บใช้ในอีก1ปีข้างหน้าในอีก2ปีข้างหน้าเงินที่ไม่ควรที่จะแบกรับความเสี่ยงเยอะมากซึ่งอันนี้ที่ผมสนใจในเรื่องของเงินฝากประจำปลอดภาษีเนี่ยก็คือเงินฝากเนี่ยถ้าคุณฝากแบบเยอะๆมากๆมันจะมีในเรื่องของการเสียภาษีเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็น1ข้อดีนะครับสำหรับ1สินทรัพย์ที่เฮ้ยผมมองว่าน่าสนใจเป็นแหล่งพักเงินแหล่งเก็บเงินของเราเอาไว้ถึงแม้มันจะได้ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าก็ยังดีกว่าที่เราเนี่ยเอาเงินก้อนเนี้ยไปเก็บฝากธนาคารไว้เฉยๆนอนนิ่งๆอยู่ในเซฟตรงนี้อย่างน้อยๆมันก็ยังพอได้อัตราผลตอบแทนได้น้อยบ้างนะฮะได้มากบ้างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ธนาคารเนาะซึ่งจากที่ดูมาล่าสุดเนี่ยนะครับที่เห็นก็มีตั้งแต่ 1% กว่าๆจนถึง 2% กว่าๆซึ่งผมคิดว่ามันก็มากพอนะสำหรับเงินที่เราต้องการรักษาเงินต้นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับสินทรัพย์ประเภทนี้นะครับเหมาะสำหรับที่คุณจะเอาไว้พักเงินหรือว่าเก็บเงินระยะสั้นครับ สินทรัพย์ชิ้นที่2นะครับก็คือในเรื่องของสลากออมทรัพย์ครับตรงนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยหันมาให้ความสนใจในเรื่องของการเก็บเงินนะครับผ่านสลากออมทรัพย์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งถ้ามองในเรื่องของอัตราผลตอบแทนเนี่ยนะครับมันก็อาจจะไม่ได้จูงใจมากมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าผมมองว่าอีกหนึ่งปัจจัยของเขาเนี่ยที่น่าสนใจนะครับก็คือเขามีในเรื่องของเงินรางวัลสมมุติถ้าคุณซื้อเยอะๆนะครับมันก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลเยอะเนาะแล้วข้อดีเนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนกับหวยถูกไหมคือหวยคุณซื้อเสร็จปุ๊บพอมันไม่ออกตามนั้นคุณก็จะไม่ได้อะไรเลยเงินที่ใส่ไปตรงนั้นมันก็จะทิ้งเลยแต่การที่คุณมาซื้อสลากออมทรัพย์เนี่ยนะครับคือคุณสามารถลุ้นรางวัลได้เรื่อยๆซึ่งถ้าคุณไม่ถูกรางวัลเนี่ยนะครับคุณก็มีโอกาสได้อัตราผลตอบแทนซึ่งมันก็พอๆกับเงินฝากทีนี้นะครับข้อดีของสลากออมทรัพย์นะฮะอย่างที่ผมบอกไปคือมันลุ้นรางวัลได้เนาะนะครับแล้วมันก็มีสภาพคล่องด้วยแล้วมันก็เสี่ยงน้อยด้วยนะครับอันนี้ผมก็เลยมองว่าเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากเก็บเงินระยะสั้นผลตอบแทนอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่อย่างน้อยมันก็ช่วยต่อยอดเงินของคุณได้แล้วก็สามารถที่จะลุ้นรางวัลได้นะครับสำหรับสลากออมทรัพย์แต่ก็ข้อเสียเนี่ยก็คล้ายๆกับเงินฝากประจำแหละนะฮะก็คือมีอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำก็ดอกเบี้ยต่ำตามมาด้วยความเสี่ยงที่ต่ำนั่นเองเนาะนะครับมันก็แปรผันตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เหมาะสำหรับใครที่อยากเก็บเงินนะฮะไว้ในกรอบระยะสั้นกลัวเงินต้นหายนะครับก็ค่อยๆเก็บไปสลากออมทรัพย์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมมองว่าน่าสนใจครับสินทรัพย์ลำดับที่3นะครับก็คือหุ้นกู้นะครับผมมองว่าหุ้นกู้เนี่ยเป็นหนึ่งสินทรัพย์ที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจเลยชื่อเขาเป็นหุ้นนะครับแต่เขาจะไม่เหมือนกับตราสารทุนซึ่งตราสารทุนที่เราไปซื้อขายกันเนี่ยนะครับเรามีสิทธิ์เป็นเจ้าของแต่หุ้นกู้เนี่ยนะครับเรามีสิทธิ์เป็นเจ้าหนี้ก็คือบริษัทถ้าเขาอยากระดมทุนเขาก็จะออกขายหุ้นกู้ออกมาเราก็ไปซื้อหุ้นกู้ตรงนี้เอาไว้นะฮะก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าหนี้ก็คือบริษัทเนี่ยเขามาขอยืมเงินเราพอเขามายืมเงินเราเสร็จสิ่งที่เขาจะได้ตอบแทนเรามาคืออะไรก็คือในเรื่องของอัตราผลตอบแทนซึ่งปัจจุบันเนี่ยหุ้นกู้เนี่ยนะครับมันก็มีออกมาค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องดูนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะลงทุนในหุ้นกู้เนี่ยนะครับก็คือ1แหละเรื่องของอัตราผลตอบแทนเนาะแต่ลำดับที่2นะครับที่ผมอยากให้คุณดูเนี่ยก็คือในเรื่องของ credit rating นะครับเครดิตเกรดทั้งของบริษัททั้งของตัวหุ้นกู้เองซึ่งตรงนี้นะครับเขาจะเป็นตัวการันตีฮะว่าเฮ้ยหากคุณเนี่ยให้เงินยืมไปแล้วบริษัทเนี่ยนะครับเขามีเครดิตในด้านพื้นฐานการเงินเนี่ยดีมากน้อยเท่าไหร่เขามีโอกาสที่จะเบี้ยวหนี้คุณไหมหรือว่าเขาเนี่ยคืนเงินคุณชัวร์ๆซึ่งสิ่งที่มันแปรผัน relate กันเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของอัตราผลตอบแทนแล้วก็ credit rate สมมติถ้าบริษัทไหนเนี่ยมีเครดิตที่ค่อนข้างดีสิ่งที่ตามมาเนี่ยนะครับก็คือเขาอาจจะให้อัตราผลตอบแทนของคุณเนี่ยไม่ได้สูงมากเพราะว่าเขามีเครดิตดีก็แสดงว่าถ้าคุณปล่อยกู้เขาคุณจะเสี่ยงต่ำแต่ว่าบางที่นะครับอย่างเช่นในรูปที่ผมพาให้ดูเนี่ยนะครับสมมติถ้าเขาไม่มีประเมินเครดิตนะครับหรือว่าเขามีเครดิตที่ต่ำเนี่ยเขาก็จะจูงใจเราเนี่ยนะฮะในเรื่องของอัตราผลตอบแทนนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้อง weight ดูเนาะนะครับว่าเฮ้ยคุณอยากเสี่ยงเพิ่มเข้ามาหน่อยนะฮะเพื่อให้ได้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่สูงนิดนึงนะครับหรือว่าคุณอยากได้แบบปลอดภัยหน่อยชัวร์ๆหน่อยก็ถ้ามีเครดิตเนี่ยอัตราดอกเบี้ยก็อาจจะต่ำอย่างเช่นตัวแรกตรงเนี้ย มี credit rating นะครับอยู่ที่ A บวกนะครับก็คือถือว่าอยู่ในระดับที่ดี สิ่งที่ตามมาก็คืออัตราผลตอบแทนที่เขาจะให้คุณเนี่ยมันก็จะค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลอง weight ดูเนาะนะครับว่าเฮ้ยเราอยากเน้นอัตราผลตอบแทนเป็นหลัก หรือว่าเน้นเรื่องของความปลอดภัยความเสี่ยงเป็นหลัก เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นหนึ่งความเสี่ยงแหละสำหรับใครที่ซื้อหุ้นกู้นะครับว่าเฮ้ยถ้าซื้อไปแล้วเขามีโอกาสที่จะผิดนัดชำระเราไหมเขามีโอกาสที่จะเลื่อนคืนเงินต้นเราไหมนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความเสี่ยงที่เราจำเป็นที่จะต้องยอมรับ แต่ทีนี้หุ้นกู้เนี่ยนะครับมันก็มีประเด็นหนึ่งนะครับคือสมมุติถ้าเราอยากซื้อเนี่ยนะครับหลายๆตัวเนี่ยเวลาเขาเปิดออกขายมาก็คือบางตัวนะครับเขาอาจจะไม่ได้ขายให้กับประชาชนทั่วไปอย่างเรานะครับแล้วก็บางตัวนะครับเขาอาจจะคิดในเรื่องของเงินซื้อก้อนแรกเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับอย่างเช่น เปิดขายหุ้นกู้นะครับซื้อขั้นต่ำ 100,000 บาท อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นเนาะนะครับที่อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรามีเงินไม่ถึงตรงนั้นหุ้นกู้เราอาจจะตัดเขาทิ้งหรือว่าเราอาจจะไม่ให้ความสนใจเขานะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี้ยนะครับหุ้นกู้เนี่ยนะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งของเขาเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของตราสารหนี้เนี่ยปัจจุบันเราก็สามารถซื้อขายผ่านกองทุนได้ ซึ่งทีนี้ถ้าเรามาดูนะครับหากเราอยากซื้อหุ้นกู้ผ่านกองทุนนะครับเขาจะอยู่ในเลเวลความเสี่ยงลำดับที่4นะครับก็คือในเรื่องของกองทุนตราสารหนี้นะครับซึ่งอันนี้ปัจจุบันเนี่ยนะครับการซื้อกองทุนเนี่ยมันก็ค่อนข้างง่ายถูกไหมมันใช้เงินน้อย แล้วก็มีคนบริหารจัดการให้นะครับซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากลงทุนในหุ้นกู้นะครับแต่ว่าไม่อยากเสี่ยงมากนะครับอันนี้ก็ให้ผู้จัดการกองเนี่ยเขาไปบริหารจัดการไป manage ให้เนาะก็ลองดูแล้วกันนะฮะสำหรับเรื่องของกองทุนรวมตราสารหนี้ความเสี่ยงระดับที่ 4 ทีนี้เราลองมาดูกันนิดนึงนะครับว่าแล้วเรื่องของอัตราผลตอบแทนล่ะเมื่อเปรียบเทียบกับสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงสูงขึ้นอย่างเช่นหุ้นอย่างเช่นคริปโตนะฮะอย่างเช่นทองคำเนี่ยนะครับหุ้นกู้หรือตราสารหนี้เนี่ยมันให้อัตราผลตอบแทนยังไงบ้าง ทีนี้นะครับผมก็เลยลอง list นะครับในส่วนของตัวกองทุนรวมตราสารหนี้เนี่ยก็คือความเสี่ยงระดับที่ 4 ออกมาให้ดูนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นเลยฮะว่าอัตรา return นะครับหรืออัตราผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยในรอบ 3 ปีที่ผ่านมานะครับก็มีหลาย ๆ กองเนี่ยให้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยที่ค่อนข้างดีเลย ไล่มาสูงสุดเลย 16% 13% 10% 9% 8% 7% นะครับก็ถือว่าเป็นการลงทุนเนี่ยที่ความเสี่ยงก็ไม่ได้สูงมาก แต่ก็ถือว่าให้อัตราผลตอบแทนที่ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่น่าสนใจครับสำหรับการลงทุนในกองทุนตราสารหนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะตรงนี้ก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้เนาะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมเอาในเรื่องของกองทุนพวกนี้มาเจาะมาแกะให้ฟังดีกว่านะครับก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วยละกันนะครับสินทรัพย์ลำดับที่4ครับคือหุ้นนะครับหรือว่าตราสารทุนนะครับก็ high risk high expected return เนาะนะครับสินทรัพย์ประเภทนี้ก็คือคุณลงทุนนะครับในสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงสูงขึ้นเนี่ยเพื่อเราคาดหวังอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้น นะครับทีนี้เมื่อเราคาดหวังอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นแสดงว่ามันไม่ได้แน่นอนแบบ 100% ถูกไหมซึ่งสิ่งที่เราจะทำได้เนี่ยนะครับก็คือเงินเก็บก้อนนี้ของเรานะครับหรือว่าถ้าคุณอยากลงทุนในหุ้นเนี่ยหนึ่งคือคุณก็ต้องมีระยะเวลาที่ค่อนข้างกว้าง 3 ปี 5 ปี 10 ปีขึ้นไปยิ่งดี เพราะว่ามันก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับมันจำเป็นที่จะต้อง มีเรื่องของระยะเวลาเนี่ยกลับเข้ามาด้วยเนาะทีนี้สำหรับหุ้นเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วคุณก็สามารถซื้อขายเองได้ โดยไปเปิดบัญชีกับบริษัทหลักทรัพย์หรือว่าเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ซื้อขายเลือกหุ้นเองได้เลย แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวกองทุนรวมคล้ายๆกับตราสารหนี้เมื่อสักครู่นี้เนาะแต่ว่าตรงเนี้ยก็คือจะเป็นในส่วนของตัวกองทุนรวมตราสารทุนเลย ก็คือกองทุนนี้นะครับจะซื้อขายหุ้นนะครับซึ่งข้อดีของเขาเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ต้องใช้ในส่วนของตัวเงินทุนในการลงทุนเยอะมาก ก็ตรงนี้นะครับมีผู้จัดการกองทุนเนี่ยที่เขาบริหารจัดการดูแลให้คุณนะครับสมมุติถ้าคุณสนใจนะครับที่จะลงทุนในหุ้นนะครับการลงทุนในกองทุนตราสารทุน หรือว่ากองทุนหุ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่ผมว่าน่าสนใจเลย เพราะว่ามันมีคนดูแลให้เราเนาะตรงนี้นะครับในเรื่องของผลตอบแทนเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปเลยคือการลงทุนในหุ้นเนี่ยอัตราผลตอบแทนมันสูงถูกไหมแต่มันก็ตามมาด้วยความเสี่ยงที่สูง ทีนี้ผมก็เลยลอง list ออกมานะครับว่ามีกองอะไรบ้างนะครับที่มีในเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยเลเวลที่6นะครับหรือว่ากองทุนหุ้น ทีนี้เราลองมาดูว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับในเรื่องของผลตอบแทน 3 ปีที่ผ่านมาแต่ละกองเนี่ยให้อัตราผลตอบแทนยังไงบ้างไล่มาเลยกองที่ 1 ให้อัตราผลตอบแทนถึง 102% น่ะโอ้โหเยอะไหมก็เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับลำดับที่ 2 101% นะฮะแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ 70 60 50 แต่เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าตรงนี้มันเป็นอัตราผลตอบแทนโดยเฉลี่ย ซึ่งตัวเลขที่มันเยอะขึ้นมาแบบนี้มันอาจจะเกิดจากปีนี้ดีมาก ปีที่แล้วแย่ ปีก่อนดีมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีเรื่องของระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คุณจำเป็นที่จะต้องวางเงินนะฮะวางแผนนะครับในเรื่องของเป้าหมายเวลาของเงินก้อนเนี้ยดีๆนะครับซึ่งผมมองว่าอันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์เนาะที่น่าสนใจนะครับก็คือการลงทุนในหุ้น ก็มีตั้งแต่รูปแบบของการที่คุณเนี่ยลงทุนเองนะครับรวมถึงไปลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับในสินทรัพย์ประเภทที่4นะฮะหรือว่าการลงทุนในหุ้นนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 4 สินทรัพย์ที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้นะครับเชื่อว่าน่าจะเห็นข้อดีข้อเสียของสินทรัพย์แต่ละประเภทแล้วแหละนะครับว่าสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงต่ำมันก็ตามมาด้วยผลตอบแทนต่ำเนาะสินทรัพย์เสี่ยงสูงก็ตามมาด้วยผลตอบแทนที่สูง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือเลือกให้เหมาะสำหรับเงินลงทุนของคุณนะครับเลือกให้เหมาะสำหรับเป้าหมายและระยะเวลาในการเก็บเงินของคุณ เชื่อว่าวันนี้นะครับก็น่าจะพอได้ไอเดียนะครับว่าตัวคุณเองเนี่ยเงินเก็บของคุณนะครับจะแบ่งในสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยยังไงเงินเก็บก้อนหนึ่งคุณอาจจะเหมาะสำหรับการเก็บเพื่อสำรองฉุกเฉินก่อนก็เอาไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงต่ำเงินเก็บก้อนหนึ่งคุณมีระยะเวลาการเก็บเนี่ยอีก 20 ปีอีก 15 ปี ตรงนี้มันก็พอที่จะเอาไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงสูงขึ้นเนาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะลองแบ่งเงินลงทุนดูลองเวทดูว่าเงินแต่ละก้อนของคุณเนี่ยเหมาะสำหรับสินทรัพย์ประเภทไหนก็คิดว่าน่าจะพอได้ไอเดียในการไปปรับใช้ สำหรับตัวคุณเอง ก็ถ้าเห็นคลิปนี้ดีนะครับ เห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมส่งต่อให้คนใกล้ชิด ส่งต่อให้เพื่อน แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะนะฮะในสินทรัพย์ในเรื่องของตราสารหนี้เนี่ยว่าเฮ้ยสินทรัพย์ที่เป็นตราสารหนี้ที่ให้อัตราผลตอบแทนที่น่าสนใจเนี่ยนะครับเขาลงทุนอะไรบ้างเขาน่าสนใจยังไงนะฮะอย่าลืมติดตามเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ